สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับก็ วันนี้นะครับได้มีโอกาสนะครับเอาตัวศูนย์นะครับนี่นะฮะ ก็มีบัสตอยศูนย์นะฮะเมลเมเมลตันศูนย์สโลโบศูนย์นะฮะเอาไปลงมาสเตอร์ลีก นะครับ มาดูกันว่าจะพังยับเยินขนาดไหนนะครับ ไปดูกัน นะครับคนแรกนะครับมาเลยอ้าวไปเลือกผิดครับเลือกผิด นะครับชื่ออะไรลิตตักสามนะครับนี่มาเจอกันหน่อยครับ นะครับมาตัวแรกนะครับเกียราดอนนะฮะเจอกับเมเมลตันนะครับ เมเมลตันผมมีท่า Thunder Shock กับ Rock Slide ครับผมไม่กลัวครับ ท่าแรกเขาเป็นมังกรด้วยนะฮะ มานี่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 นะครับ Rock Slide หรือท่าภูผาทลาย นะครับเกียราดอนเปิดเกาะกันไว้ได้นะครับ ท่าแรกเราตีเขาเข้าอยู่นะครับแล้วเราก็ตามไปด้วยท่า Rock Slide หรือภูผาทลายอีกครั้งหนึ่ง รอบนี้กันหรือไม่ Excellent ป๊าบนะครับไม่กันครับผมโอ้โห นะฮะแล้วเขาก็เตรียมปล่อยมานะฮะคิดว่าน่าจะเป็นท่า Crunch นะฮะ กันไว้ก่อนครับถ้า Crunch เนี่ยลดเยอะอ้าวโห Hydro Pump เลยฮะไม่กันเมื่อกี้ตายแน่นะฮะ อ่าไปแล้วครับเกียราดอส นะฮะตัวต่อมาโอ้โหครับตัวที่ผมไม่อยากเจอเลยนะครับ โอ้โหฮิสทานครับเป็นโปเกมอนไฟหินนะฮะไอ้ไฟไฟเหล็ก นะครับโอ้โหผมก็จะมีบาสตอยแล้วครับที่พอจะไปสู้ได้ แต่ว่าท่าช้าเหลือเกิน นะฮะไม่รู้ท่าอะไรครับ ปล่อยมา Flamethrower นะครับหายไปครึ่งหลอดแล้วเขาก็เปลี่ยนตัวมานะครับเป็น ไคริวนะฮะเจอท่า Ice Beam หน่อยเป็นไงไคริว เนี่ยกันไม่กันไม่กันตายเลยนะ Ice Beam เกือบตายครับผมสำหรับ ไคริวนะโอ้โหแล้วไคริวก็ตีผมตายไปนะฮะ โอ้โหนะฮะผมตัดสินใจนะฮะ เปลี่ยนเอา เมเมลตันมานะฮะ ซึ่ง ไคริวก็พร้อมปล่อยท่านะฮะ ป้าบนะฮะ Dragon Claw ครับผมไม่น่าเลยผมน่าจะกันไว้ครับผม โอ้โหแล้วก็เป็นสโลโปครับ <laughs> สโลโบฮะสโลโบ นะฮะ แล้วก็ปล่อยท่าน้ำไปครับไป นี่ฮะ ปล่อยไปเลย Water Pulse นะฮะโอ้น่าเสียดายจริงนะโอ้โหเจอดอกหนึ่ง นะฮะผมมีเกาะก็จริงแต่ว่าดูท่าแล้วนะฮะผมไม่น่าจะ ตีเขาทันละฮะเพราะว่าท่าแรกผมเป็น Confusion นะฮะเหล็กกัน Confusion ได้อยู่ นะฮะแล้วมันเก็บ Energy ช้าเหลือเกินนะผมทันไหมทันไหมไม่ทันครับผมโอ้โหน่าเสียดายจริงครับ โอ้โหถ้าทันนี่ผม สามารถจัดการฮิตทานตัวนี้ได้เลยนะสโลโบตัวนี้เนี่ย ซี พี มันน้อยด้วยนะฮะ ซี พี แค่พันสี่นะครับ โอ้โหนะฮะจบไปนะฮะตื่นเต้นอะดรีนาลีนหลั่งอย่างแรงนะฮะ นี่แหละฮะ เล่นให้ชนะมันก็เล่นได้นะฮะแต่เล่นให้สนุกมันต้องเล่นแบบนี้แหละครับผม รอบนี้แพ้ไปครับผมแค่นี้นะครับแล้วผมจะลงคลิปแบบนี้อีกถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ